จำเป็นต้องลดราคาเพื่อให้ได้ลูกค้าหรือเปล่านะคะ วันนี้สาระและคลิปนะคะ จะมาอธิบายให้ฟังว่าในยุคที่มีการแข่งขันสูงขนาดนี้นะคะ เราจำเป็นต้องลดราคาเพื่อปรับให้ได้ลูกค้าให้ดีที่สุดหรือเปล่า จริงๆแล้วนะคะ การลดราคาก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการที่จะดึงลูกค้าเข้ามานะคะ มันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะคะ ในการขายสินค้าค่ะ แต่จะให้เราลดราคาตลอดเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะทำให้ทุนหายกำไรหดนะคะ เชื่อเลยว่าเพื่อนๆคงไม่อยากจะให้กำไรนะคะของเราลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ จากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในยุคแบบนี้นะคะ การสื่อสารถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ การที่ลูกค้านะคะเข้าใจในตัวผลิตภัณฑ์ เชื่อใจคุณนะคะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ในวันนี้นะคะถ้าคุณมีสินค้าเป็นแบรนด์น้องใหม่จำเป็นต้องลดราคาตัดหรือเปล่านะคะ เอ็ดอยากให้เทคนิคแบบนี้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องลดราคานะคะ ในระยะยาวแต่ทำยังไงให้สินค้าของคุณนะคะ มีความแตกต่างในตลาด ถ้าคุณรู้ว่าสินค้า A และสินค้า B ขายดี เพราะเหตุผลอะไร เรานะคะเป็นสินค้าที่มาใหม่ มีอะไรที่แตกต่างจากเขาไหม คุณเอาเสนอข้อที่เป็นจุดแข็งของคุณนะคะนำเสนอออกมานะคะ ก็จะทำให้สินค้าของคุณนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องไปแข่งราคากับเขานะคะ ต้องบอกว่าการลดราคาคุณสามารถทำได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ในการที่อาจจะสินค้าตัวใหม่ออกมาอาจจะต้องดึงกลุ่มคนเข้ามาก่อนนะคะ เพื่อให้เขาได้รู้จักสินค้าของเราให้เขานะคะ มีการปากต่อปาก ดังนั้นนะคะ การลดราคาควรทำแค่ในช่วงระยะแรกเท่านั้น นี่นะคะคือกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะคะที่คุณสามารถเอาไปปรับใช้ แต่การลดราคาไม่จำเป็นจะต้องทำไปในระยะยาวนะคะ คุณสามารถดึงจุดแข็งจุดเด่นของสินค้าของคุณที่แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆในตลาดเอามาเป็นจุดขายนะคะ เชื่อเลยว่าเทคนิคนี้นะคะ ไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไรอยู่ ไม่ว่าจะสร้างตัวเอง เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่ากำลังสร้างคิดจะสร้างแบรนด์สินค้าขึ้นมานะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ เป็นการเพิ่มยอดขายนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถแชร์บอกเพื่อนๆได้เลยนะคะ และสามารถติดตาม พี เอส ได้ในช่องทาง Facebook นะคะโค้ชเอสสอนสร้างธุรกิจออนไลน์ Instagram นะคะ online shortcut หรือในช่องทาง YouTube นะคะโค้ชเอสค่ะ สอนสร้างธุรกิจออนไลน์ online shortcut ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ